เป็นโลโก้ของใครมอบให้นะคะ
นายอำเภอของบ่อทอง
อ๋อนายอำเภอบ่อทองมอบให้เลยว่าการันตีความอร่อยแน่นอน
ใช่ถูกต้องอร่อย เป็นทุเรียนแปลงใหญ่ของอำเภอบ่อทอง
จ้ะ
สบายดีby tan สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้น้องป้าทันก็ได้ไปหาซื้อทุเรียนมากินเนาะป้าทันเห็นช่องหนึ่งนะคะเมียมาดามที่อยู่สวีเดนน้อง KR นะคะไลฟ์สไตล์สวีเดนคนไลฟ์สไตล์คนไทยในสวีเดนนี่แหละค่ะเขาไปกินมาเนาะน้องเขาบอกว่ากล่องนึงอะตกราคาตั้งพันกว่าบาทมีแค่2 พูเอง เอ้าเราก็อยู่ประเทศไทยเนาะน้องเขาซื้อหลักพันเราซื้อหลักร้อยทำไมเราไม่กินกันซะเลยล่ะ วันนี้นะคะป้าทันก็ได้ไปหาซื้อนะคะทุเรียนมากิน แต่ว่าด้วยว่าป้าทันติดใจรสชาติของทุเรียนหมอนทอง ของอำเภอบ่อทองนะคะมันอร่อยมากเลยป้าทันก็เลยตัดสินใจซื้อมานะคะซึ่งกิโลเขาก็อยู่ที่ราคากิโลละ200 บาทนะคะ ก็ได้ประมาณ4 พู4 พูนี่แหละจ้าพี่น้องจ๋าก่อนที่จะไปรับชมป้าทันก็ฝากกดติดตามนะคะเพื่อนใหม่เมื่อเข้ามารับชมแล้วป้าทันก็ฝากกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทันในการทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า
484 บาท มีแค่นี้เองค่ะพี่น้องจ๋าทุเรียนบ่อทอง ต้องบอกว่าของเขาดีจริงๆนะคะป้าทันเคยกิน แล้วเมื่อปีที่แล้วปีนี้ก็ขอจัดอีกสักหน่อยเนาะ หลังจากที่เราไปซื้อมาแล้วนะคะเราก็ป้าทันจะมากินสักพูหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ก็กินข้าวเหนียวมะม่วงไปแล้ว ลองพูนี้นะคะ หอมมากเลย ทุเรียนบ่อทองใครไม่เคยจัดก็ไปจัดนะคะ ทุเรียนบ่อทองเขาจะขึ้นชื่อของความอร่อยนะคะ บ่อทองหมอนทองบ่อทอง เนื้อเขาสวยมากเลยค่ะ อร่อยพี่น้องจ๋า กิโลละ200 200อร่อย เยี่ยมมาก กินแล้วไม่ผิดหวัง หวานกรอบ เนื้อกรอบ เห็นช่อง KR Lifestyle คนไทยในสวีเดนนะ เขาซื้อ กล่องละนึงเกือบพันอ่ะป้าทันบอกโอ้ยเราอยู่เมืองไทยเนาะเขาซื้อหลักพันเราซื้อหลักร้อยเราก็ควรที่จะกินมันซะ อร่อยพี่น้อง แซ่บอีหลี เยี่ยม แซ่บอีหลีพี่น้อง ทุเรียนหมอนทองบ่อทองนะคะ ใครไม่เคยลองก็ไปซื้อกินนะคะ อร่อยมากๆเลย เยี่ยม กินเม็ดเดียวพอ อันนี้ป้าทันก็จะเข้าตู้เย็นไว้จ้า ป้าทันนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ไปลองซื้อมาทานดูนะคะ ว่าทุเรียนบ่อทอง หมอนทองบ่อทอง พันบ่อทองนะคะ จะอร่อยสักแค่ไหนเหมือนกับที่ป้าทันพูดหรือเปล่านะคะ ถ้าชลบุรีนะคะป้าทันก็ไปซื้อที่ร้าน ป้าปุ๊นะคะ อยู่อำเภอบ้านบึงนี่เองนะคะ อร่อยมากเลย ร้านนี้เขาจะขายแต่ของบ่อทองทุกปี ถ้าเกิดของบ่อทองมันหมดเขาจะมีมาแค่ช่วงระยะเวลานึงเท่านั้น พอมันหมดแล้วเขาก็ขายของระยองต่อนะคะ ร้านป้าปุ๊นี้ก็จะอยู่ที่แถวทางที่ไปบิ๊กซีนะคะ บิ๊กซีในซอยนะคะถ้าไม่ใช่ถนนใหญ่แต่ในซอยของอำเภอบ้านบึงนั่นเองนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไปลองซื้อมาทานดูนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆเลยนะคะ ที่ชมมา จนถึงตอนนี้เพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมป้าทันก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทันด้วยจ้า Thank you for watching. See you later. สวัสดีค่ะ แซ่บ หอมมาก
อร่อย
อร่อยล้นเหลือเหนือคำบรรยาย
ล้นเหลือเหนือคำบรรยาย
confirm ค่ะ